อ้าวก็มาโปรดบ้านโยมอีกบ้านหนึ่งนะ เออ วันนี้มาโปรดโยม นอนไม่หนุนหมอนเหรอ
หนุนแล้วมันเจ็บหูค่ะ
อ๋อ อ๋อหนุนแล้วเจ็บหู
บางทีก็บางครั้งก็จะไขเตียงขึ้นค่ะ
อืม
เปลี่ยนบางทีก็เอาลงเอาขึ้น
อ๋อ ต้องสลับไป
ค่ะสลับ
อืมนึกขาเป็นอะไร
เพิ่ง ขาหักกระดูกมันหัก
เอากระดูกหัก
เขาพาไปอาบน้ำออกมาแล้วทีนี้จะใส่ผ้า แล้วทีนี้ผ้ามันติดอยู่ข้างหนึ่งเขาดึงขึ้น
อ้าว
แล้วทีนี้ก็ กระดูกมันก็เลยลั่นหักเป๊ะเลย
เกี่ยว ทำไมมันหักง่ายเงี้ย
ไม่รู้เขาบอกว่ากระดูกปอกเอกระดูกอะเปราะมากเลย
โอ้ก็ กระดูกกระดูกพรุนแล้วเนาะ
ค่ะ
เออที่ว่าโรคกระดูกพรุนก็ได้เป็นเงี้ยเนาะพอถูกอะไรก็จะหักง่าย
เขาก็เลยพารีบพาส่งโรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลสระบุรีสิบเอ็ดคืนค่ะ
อืม โอ้
สิบเอ็ดวัน
อาอายุเท่าไหร่ตอนนี้
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ด ขาหักแล้ว
ทุกทีก็จะนั่งอิงโต๊ะได้ นั่งทานข้าวเขาจะป้อนนั่งอิงโต๊ะ นี้เพิ่งนอนเตียง ออกโรงพยาบาลมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์กว่า
อืม แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ
ๆไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยให้ พี่เลี้ยงพัฒนาสังคมเขาจ้างเขามาช่วยดูก่อนเขายังไม่ได้เวลาลง
อืม
เขาจะลงเดือนตุลาที่เขาจะมาดูอ่ะ ตอนนี้ก็จ้างเขาไปก่อน ไม่มีใครอยู่ด้วย
อืม
ลูกก็ ตกงานอยู่พักหนึ่งเพิ่งจะได้ทำงานค่ะ ไปทำอยู่ห้างบิ๊กซีเขาก็จะเข้ากะอะไรอย่างเงี้ย
อืมลูกสาวลูกชาย
ลูกลูกสาวค่ะ
ลูกสาว
แฟนก็เสียไปจะสองปีแล้ว
อ๋อสามีนี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
นุ่นรูปถ่ายอยู่ที่หลังตู้ เสียไป
ตกลงก็มีแค่ลูกสาวคนเดียว
ค่ะ แล้วก็มีหลานคนหนึ่งอยู่ด้วย
หลาน
หลานผู้ชายหลานลูกของลูกสาว
อายุ
อายุยังไม่เต็มสิบแปดค่ะ
ทำงานได้ยัง
ไม่ได้ทำอยู่กับยายอยู่ด้วยกัน
ก็อยู่กับโยมนี่เหรอ
ค่ะ ช่วยกันดูแลแม่มั่งเวลาไม่มีใครอยู่
อ้าว แล้วเรื่องเงินทองพอใช้ยังไงบ้าง
ไม่พอเลยได้ ได้ผู้สูงอายุแล้วก็เงินพิการ บางทีก็ หมุนไปเงี้ยบางทีบางครั้งเขาก็จะมาตัดไฟสามเที่ยวแล้วบางทีก็พากันร้องไห้เนาะ
พิการนี่คือพิการอะไร
กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
อ๋อเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เป็นเป็นคนแรกเลยค่ะ
อืมแล้วก็มาล้มกระดูกหักอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เพิ่งเป็นที่หลังกระดูกหัก
อืม แล้วที่ว่าเงินไม่พอยังไงนะ
ไม่พอแบบว่าใช้จ่ายกินแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบใช้
ไปยืมเขาเหรอ
ยืมเขามั่ง ยืมอยู่ค่ะ ไม่พอบางทีไม่มีเสียค่าไฟอะไรก็
อืม เดี๋ยว
ต้องยืมเขา
อ๋อลูกสาวตอนนั้นก็ตกงาน
ค่ะ ตกงานหางานยากมากเลยตอนนั้น
ตอนนี้ก็เพิ่ง
ได้เพิ่งได้ทำงานแล้ว อยู่ห้างค่ะ ห้างบิ๊กซีเขาให้ค่ะ
พอเท่าไหร่
วันหนึ่งสามร้อยแปดสิบ
อ๋อ
ที่เขาพูดให้ฟังค่ะ
สามร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้มาดูแลโยม
ค่ะ
แล้วก็ดูแลลูกของ
ค่ะ
ของตัวเอง
ค่าน้ำค่าไฟ
และตัวเองก็ต้องใช้จ่าย
ค่ะ ก็ได้เงินคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุก็จะเก็บเอาไว้จ้างเขา ให้มาเวลาแบบว่าลูกไม่อยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม ต้องจ้างเขาเป็น
ค่ะ
ครั้งคราวด้วย
ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วนะ
เป็นที่หนักสุดน่ะ อายุสามสิบสอง
อืม
เป็นหนักเลยช่วงนั้นน่ะหนักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
เป็น
ตั้งแต่ตอนนั้นมา ตอนแรกก็ค่อยๆอ่อนมา เริ่มมา เริ่มมาสามสิบอะไรเงี้ย แต่
เดินไม่ได้ตอนนี้
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
กี่ปีแล้วที่เดินไม่ได้
นานแล้วมา นานแล้วค่ะ
แล้วมาขาหักซ้ำอีก
มาหักตามอีก มันเพิ่งเป็นขาหักมันเพิ่งเป็น
ไม่หักก็เดินไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันเดินไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ค่ะ ทานข้าวทานอะไรก็ต้องจ้างเขามาป้อนให้
นอนต้องนอนอย่างนี้เหรอ
ตะแคงด้วยค่ะ ตะแคงได้ ให้เขาเอาตะแคงให้ ให้พี่เลี้ยงพาตะแคงลงก็เอาหมอนรับ
ท้อแท้อะไรไหมชีวิต
ก็ไม่คิดอะไรแล้วก็ว่า มันอันนี้แล้วอะ แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะ เราทำมายังไงเราก็ไม่รู้ตอนเนี้ย ก็อยู่ไปคุยกันไปก็ลูกสู้กันไปนะ อะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันสู้ๆไป
ก็อาศัยมีลูกสาวพอจะเป็น
ค่ะ
เป็นหลักอยู่เพิ่งได้ทำงาน
ค่ะ ค่ะ เพิ่งได้ทำงานหางานยากมากเลย
แล้วลูกสาวสุขภาพแข็งแรงไหม
ค่ะ ก็แข็งแรงอยู่ค่ะ ตอนนี้อายุเขาก็ได้สามสิบหก สามสิบเจ็ด เริ่มสามสิบเจ็ด ประมาณนั้น แฟนเขาก็แยกทางเดินไปตั้งแต่ลูกยังไม่ถึงขวบ
อืม ส่วนใหญ่คนเราพอ หมดทางจริงๆจะเชื่อเรื่องเวรกรรมแล้ว
ค่ะ
ตราบใดที่ยังเถียงได้ยัง ทำเก่งได้รู้สึกจะไม่ค่อยเชื่อเรื่อง เรื่องเวรกรรมคิดว่า ไม่ทำไม่ได้กินกันเราจะพูดคำนี้แต่พอถึงเวลา
ค่ะ
เรากลับมายอมรับเรื่องบาปเรื่องเวรเรื่องกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่แล้วมาเราก็รู้สึกว่าเรามีความเชื่อในเรื่องกรรม
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งผลให้เราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อืม อ่ะ
วันที่สิบเอ็ดก็ครบสองปีเขาเสียจากไป แฟนเขาก็แข็งแรงดีมากเลย ทีนี้เขาไปฉีดยาวัคซีน
อืม
เขากลับมาได้อาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าเขาทานข้าวไม่ได้ แม่ทำยังไง
อืม
เหนื่อย แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วอยู่ไปอยู่มาแล้วก็ผมหล่น ผมร่วง
อืม
แล้วอยู่ไปอยู่มาทีนี้ปวดตรงสะโพก ปวดมากเลย พาไปหาหมอ หมอเขาก็ให้ยามาทาน ไปฉีดยาคลินิก เขาก็ฉีดให้เข็มหนึ่ง ห้าร้อยกว่าบาทก็ไม่หาย เขาก็เลยกินยาแก้ปวด คราวนี้มันกัดกระเพาะ ก็ไปเข้าโรงพยาบาลใหญ่ได้สองวัน เขาก็เลยเสีย
แม่ หมด
ยากัดกระเพาะแบบผ่าน
ฉีดวัคซีนเหรอ
ค่ะ ค่ะวัคซีนที่เขาให้ฉีด
วัคซีน อ๋อโควิดนั่นเหรอ
ค่ะ ค่ะ เขาเหนื่อย เขาบอกแม่เขาเหนื่อยมากเลย
อืม
ทานข้าวอะไรก็ไม่ได้
อ๋อเขาเรียกโยมเป็นแม่
ค่ะ เขาเรียกคุยกับแม่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียกเรียกแทนลูกว่าแม่
เขาก็เรียก หนูก็เลยเรียกเขาว่าพ่อเออพ่อก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปคิดอะไร เขาว่าอย่างเงี้ย เขาปลอบใจมากเลย เขาก็ดูแลมาตลอดเนาะ ตั้งแต่เป็นมาแต่งงานมาสี่สิบกว่าปีอะ
อืม
อยู่ด้วยกันมา
ดูที่คนดีก็โดน
ค่ะ เขาคนดีมากเลย
อายุสั้นซะอีก
เขาก็ยุให้เขาอะไปมีแฟนใหม่ ทิ้งเขาไปเถอะ จะมาเลี้ยงอะไรคนพิการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกไม่ไปหรอก เขาบอกก็จะอยู่สู้กันไปตลอดนั่นแหละ เขาบอกเขาว่ายังไงก็ช่างเขาปล่อยเขา เราไม่ได้ไปขอเขามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราหากินน้ำพักน้ำแรงของเราก็ว่าอย่างงี้
ตอนนั้นแฟนก็ทำงานอะไร
ที่เป็นยามอยู่ที่โรงทอค่ะ เป็นยาม
สุขภาพดีๆอยู่เนาะ
ค่ะแข็งแรงมากขยันงาน
พอฉีดยาก็วัคซีน
ค่ะ ไม่ฉีดก็ไม่ได้เพราะว่าโรงงานเขาบังคับ เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นติดโควิดกันเยอะ
แล้ว แล้วมีใครช่วยอะไรไหมตอนเสียว่าเป็นโควิดเป็น
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
วัคซีน
ไม่มีไม่มีได้ช่วยอะไร
หมอเขาไม่วินิจฉัยว่าเป็นเพราะวัคซีนเลย
ค่ะ หมอเขาบอกว่าเป็นกระเพาะเป็นแผล ก็เป็นแผลจริงๆอะนะเพราะว่าเขากินยาแก้ปวด อยู่ได้ประมาณเดือนเดียวค่ะ ไอ้นิ้วเปิดพัดลมได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บ
อ๋อ กลัวจะร้อน
เดี๋ยวกลัวเสียงมันเข้า
อ๋อค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วยเหลือ สักสามหมื่นไป เพราะว่าคนเจ็บป่วยไข้มันคาดเดาไม่ได้เราก็ต้องใช้อยู่ตลอด
ค่ะ
เอาวิทยุกับข้าวข้าว
ยกไม่ได้เลยค่ะ
มือมือเลื่อนไม่ได้เลย
ไม่มีแรงเลยค่ะ ไม่ไม่ได้แต่คันรู้สึกคันนะ
นี่ นี่เครื่องใหญ่ก็สลับ
มดกัดอะไรนี่จะ
ฮะ อ่า อ้าว นี่วิทยุเอาไว้ฟังต่อไปนี้นะ
ค่ะ
มีเทศสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงสวดมนต์เช้า
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงสวดมนต์เย็นหนึ่งชั่วโมงเลขหนึ่งเช้าเลขสองเย็น
ค่ะ
ตั้งจากเลขสามไปก็ ถ้าใช้รีโมทนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้ก็เปิดไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
วิธีใช้ก็เสียบปลั๊กแล้วก็พอเสียบปลั๊กก็จะชาร์จไปในตัวด้วย
อ๋อ
เวลาตอนเช้าเราก็ถอดมาไม่ต้องเสียบก็ได้นะ
ค่ะ
ด้วยกาย
อันนี้กันที่สาม
วาจา
ค่ะ
และก็ใจ
เนี่ยถ้าถ้าหลักสิบก็กดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ถ้าสามอย่างนี้
หนึ่งสองถึงเก้าเก้า
ไม่สำรวม
ถ้าหลักร้อยก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงสามแปดเจ็ดนะ
ยังไม่ใช่
กดให้เร็วหน่อยถ้าหลักร้อยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวม ด้วยอะไร
เออ ดีแล้วนอน
เดินย่องย่องนี่สำรวมไหม
นั่ง ฟังไปเลย
เดินช้าช้าสำรวมไหม พูดช้าช้าสำรวมไหม คิดช้าช้าสำรวมไหม
เอามาทางนี้มาทางไม่ไรไม่ไร
ยังตอบไม่ได้
เอาทางนู้น อ่าอ่าอ่า เอาละรับไหวไหม
แต่การ
ถ้าไม่ได้
ยกมือ
ปฏิบัติ
รับไม่ได้นะ
รับไม่ได้ค่ะ
อ่าอ่าตั้ง
คำว่าสำรวมกาย
ค่ะเอาเอาวางข้างล่างก็ได้
อ่าเท่า
เอา
เรา
อ่า
มือปล่อยวางลงเลยได้ค่ะ
สำรวมอยู่ในศีล
หงายขึ้นก็ได้ค่ะ
ให้ศีล
ค่ะ ค่ะ
อืมสามหมื่นนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
เราต้องรักษา
ยกไม่ได้เลยนะ
สติ
ค่ะ ยกไม่ได้
คอยระลึกอยู่
แต่ยุงกัดมดกัดจะรู้สึกคัน
ด้วยธรรมะศีล
อืม อืม
แต่ยกไม่ได้ มีกระดิกได้ตรงนิ้วโป้งข้างละนิ้ว
อืม เนี่ยโยมเอ้ยดูชีวิตนะขนาดเราไม่เป็นเราก็ยัง
ค่ะ
เห็นแล้วเกิดเวทนาใจทุกข์
ค่ะ
ไปด้วยและถ้าคนเป็นจริงๆเนี่ย มันยิ่งกว่าทำใจจนอยากตายเมื่อกี่ครั้ง
ค่ะ
เคยคิดอยากตายไหม
ไม่ว่าทีแรกอ่ะเลยแต่ก่อนที่เป็นทีแรกเลย ที่พ่อพารักษาตามหมออะ
อืม
ตอนนั้นเหนื่อยมากไม่มีจิตใจบอกบอกไม่รู้จะคิดยังไงก็ คิดอยู่เหมือนกันแต่ตอนหลังมาทำใจ เขายังอยู่กันได้บอกว่าเขาลำบากกว่าเราเขาก็ยังอยู่กันได้เนาะ เขาจนกว่าเราเขาก็ยังอยู่กันได้เราก็ต้องสู้เนาะก็เลยว่าอย่างนี้ บอกสู้ๆไปเนาะก็ว่าอย่างนี้ ปลอบใจกันอยู่เรื่อยก็ว่า สู้กันไปก็ว่าอย่างนี้
นี่แหละกำลังใจคือยาวิเศษ
ค่ะ
กำลังใจคือยาวิเศษกำลังกายก็คือสิ่งพิเศษให้ชีวิตเราทำอะไรได้ทุกอย่าง มันประกอบด้วยกายกับใจถ้ากายไม่ให้เหลือแต่ใจอย่างเดียวก็อย่างที่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีทั้งสององค์ประกอบถึงจะสมบูรณ์นะ
ค่ะ
เอาละหัดพุทโธนะ
ไม่ ค่ะทุกวันค่ะ
อ่าดีละพุทโธ
ตอนจะนอนหัวค่ำจะนึกทุกวัน นึกนั่นนึกนี่คิดไปหมด
แล้วหัด หายกำหนดพุทโธ
ค่ะ
ไปทำไปเรื่อยแล้วเปิดนะ
ค่ะ
อ่ะไปละ
ค่ะ
เอาข้าวมาหกลูก กับข้าวชุดหนึ่งนะ ฟังทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างนี้สำรวม ไม่ว่าใครก็ตามถ้ารักษาศีลแล้ว
แต่หูยังฟังชัดอยู่นะ
คนนี้คือบุคคลที่สำรวมโดยแท้
ใช่ค่ะได้ยินค่ะ
เอา
แต่ถ้าไม่รักษาศีล
ถ้าเราไม่ไปเทียบกับใครเราก็อยู่ของเราไป
ค่ะอยู่ของเราไป
จะนั่งเดินแบบไหนก็ไม่สำรวม
ก็ อ่ะไป
นี่คือหลัก
เตรียมอาหาร อ่ะมาตั้งบนอ่านั้นก็ได้
ที่ชัดเจนว่า ผู้เข้าใจแล้ว
ญาติโยม
ก็จะไม่หลง
ชีวิตในหนึ่งนาทีที่เราได้เห็นได้ฟัง
เรื่อง บอกว่าเรา
เนี่ยสภาพชีวิตขาหักเดินไม่ได้
ด้วยการ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
รักษาศีล
และก็ การเป็นอยู่ก็ลำบาก
การ สำรวม
ก็อาศัยลูกเพิ่งได้งานทำนะ แล้วก็สามีก็จาก ก็มีหลานคนหนึ่งสิบแปดก็ยัง
ชีวิตด้วยเจตนา
ยังไม่ได้ทำงานหรือเรียนอยู่เนี่ย
เพื่อฆ่า
เรียนอยู่ไหมหรือไม่ได้เรียน
ลูกเลยคะ
หลานนะ
หลานไม่ได้เรียนแล้วค่ะพอดีตาเขาเสียตอนแรกเขาไปเทคนิคได้ปีแรกค่ะ
เจตนาเป็นตัวกรรมนี้ เราจะไม่ลงไปสู่
อ๋อ
ไปปีแรกทีนี้ตาเสียแล้วก็ไม่มีใครจะส่งแม่ก็ตกงานด้วย
การกระทำด้วยกายอันเป็นปาณาติบาต
ก็เลย ไม่เรียนก็เลย
อ๋อ
อย่างนี้ชัดเจนเจตนา
ขออยู่กับยายก่อน
อ๋อตกลงก็เลย
ไม่ได้เรียนค่ะ
มา มาดูแลโยมไปด้วย
ค่ะ ช่วยแม่ช่วยอะไรดูอยู่เป็นเพื่อน
อ่ะไป ตามเหตุนะโยมนะ
ค่ะขอบ
พุทโธนะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนะพุทโธไป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไปละ
นะคะ